สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับAueGoFoward นะครับ วันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่จะมาแนะนำเจ้ากระบะ Hilux Revo นะครับเป็นรุ่น B-cab นะครับหัวเดี่ยวหรือรถกระบะแบบตอนเดียว แล้วก็สามารถบรรทุกของได้เยอะมากๆเลย ตัวนี้มีการติดตั้งนะครับตู้ทึบแบบอลูมิเนียมกรุไม้ภายใน แล้วก็มีการติดตั้งช่วงล่างที่ทำแบบรับน้ำหนัก 5 ตัน พร้อมยางแล้วก็ล้อกระทะผ่าเพลาลอย ติดเต็มพิกัดเลยนะครับ ช่วงล่างเน้นบรรทุกน้ำหนักเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปบรรทุกข้าวสาร จะเอาไปบรรทุกน้ำนะครับ น้ำหนักราวๆที่บรรทุกก็มี 3-4 ตันนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการนะครับ ที่จะใช้ช่วงล่างนี้นะครับ ชุดช่วงล่างเพื่อที่จะได้ รับน้ำหนักรถได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับทำเสริมคานกระบะไว้ด้วย และมีการจดทะเบียนนะครับ อย่างถูกต้องมีใบวิศวกรรับรองให้ในใบ จดทะเบียนนะครับ ก็คือเท่ากับว่าท่านไม่ต้องไปทำอะไรข้างนอกเลยทำให้จากที่โชว์รูมนะครับ เสร็จสรรพพร้อมรับรถไปใช้งานทันที พร้อมมีการรับประกันและเป็นช่วงล่างยี่ห้อโปรที่เป็นยี่ห้อที่คนบรรทุกเนี่ยไว้วางใจมากที่สุดด้วย เนี่ยฮะผมก็เลยต้องมารีบทำคลิปนะครับก่อนส่งมอบนะครับ สั้นๆสักประมาณ 10 นาทีเนาะเดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันว่าเจ้าตัวรถนะครับมีการติดตั้งอะไรเข้าไปในรถบ้าง แล้วก็ ตัว ไม่ว่าจะเป็นตู้ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างมันมีอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ โอเคป้าย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับกับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ เป็นตัวรุ่นกระบะหัวเดี่ยวตอนเดียว เครื่องยนต์คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น 2.8 ลิตรนะครับ ต้องการพละกำลังเพื่อที่จะไปขนของหนักนะครับ เพราะว่าคันนี้มีการจุมากกว่า 3-4 ตันขึ้นไปโดยประจำเลยต้องใช้เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ และมีการทำรองรับน้ำหนักนะครับ ทั้งหมด 5 ตันไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้ารถคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับกับตัวรถที่แต่งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันก่อนครับ เจ้าตัว หัวเดี่ยวเนี่ยนะครับหรือกระบะตอนเดียวก็จะเป็นนะครับหน้าตาแบบนี้เลยไฟก็เป็นฮาโลเจนนะครับปกติโดยแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาให้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีนะครับดำๆด้านๆแบบนี้อยู่แล้ว คันนี้เป็นสีขาวนะครับสีขาวที่ราคาจะถูกกว่าปกตินะครับ 7,000 บาทนะครับถ้าเอาสีเมทัลลิกสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาดำเนี่ยก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้เลยล้อยางนะครับสเปคก็ปกติเขาจะให้ล้อขนาด15มานะครับ15นิ้วเป็นล้อกระทะแบบนี้มานะครับ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับดูตรงนี้เลย 2.8 Hilux นะครับกระจกก็จะเป็นแบบนี้กระจกไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่แล้วเป็นกระจกนะครับสีดำด้านๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีอันนี้ผมติดคิ้วกันสาดของแท้ให้ลูกค้าเลยนะครับเป็นตัวของ Toyota Motor นะครับตัวนี้คืออย่างดีเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับก็ติดฟิล์มนะครับแบบ40นะครับบานหน้ารอบคันนะครับซ้ายขวาแล้วก็หลังเนี่ยแบบ 60% อันนี้ก็ติดแบบเซรามิกของไฮคูให้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมือจับจะเป็นแบบสีดำแบบนี้นะครับมือจับเป็นสีดำแบบนี้ ตัวรถนะครับก็ จะดูประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีขาวจั่วๆแบบนี้เลยอ่ะเรามาดูทีเด็ดตรงนี้เลยดีกว่าก็คือตู้นะครับตู้นี้จะเป็นตู้ทึบนะครับตู้อลูมิเนียม ทั้งหมดและมีการกรุภายในนะครับเป็นแบบไม้3ด้านเดี๋ยวผมพาเปิดชมข้างในตัวนี้จะสูง 1.8 เมตรนะครับจากพื้นกระบะนะครับพื้นกระบะก็คืออยู่ตรงประมาณนี้นะครับแล้วก็สูงนับขึ้นมานะครับก็คือ1.80 เมตรเลยนะครับจากพื้นกระบะนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ลูกค้าไม่เอาสูงมากเพราะถ้าสูงมากเนี่ยมันจะขึ้นเข้าห้างก็ไม่ได้นะครับแล้วก็เสี่ยงติดพวกใต้สะพานได้ง่ายตัวนี้ก็จะแบบมาตรฐานนะครับลูกค้าก็อยากได้แบบมาตรฐานประมาณนี้ เป็นตู้อลูมิเนียมอย่างดีนะครับตัวนี้มีการติดตั้งนะครับมาจากของโชว์รูมเราให้เรียบร้อยเลยเรามาดูเรื่องของตู้กันก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูช่วงล่างเนาะส่วนตัวนี้นะครับตัวตู้เนี่ยจะมีไฟเห็นไหมครับนี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับ เปิดด้านซ้ายก่อนนะก็ยกออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกมาอย่างนี้เลยปึ๊บนี่ดูครับกรุไม้อัดแบบนี้เลยนะครับตีหมุดอย่างนี้เลยนะครับสวยงาม แล้วก็ด้านนี้นะครับภายในกระบะ liner ก็ใส่นะครับของแท้กระบะ liner เลยของ Toyota Motor เลย เดี๋ยวเปิดให้ชัดๆนะครับด้านอีกด้านหนึ่งก็ หมุนออกมาปึ๊บแล้วก็ หมุนออกมาอย่างนี้นะครับเปิดมา ก็เป็นกรุไม้ทั้งหมด3ด้านแบบนี้เลยนะครับ นี่ภายในสูง1.80 เมตรก็จะประมาณนี้มีไฟนะครับเปิดนะครับภายใน cargo ด้วยเผื่อเวลาส่งของกลางคืนนะครับจะได้มองเห็นนะครับเวลาลงของ เนี่ยประมาณนี้กว้างยาวมากเลยนะครับหัวเดี่ยว มีความยาวของกระบะที่มากที่สุดอยู่แล้วนะครับในรถกระบะทุกตัวนะครับก็สามารถนะครับจะขนของได้เต็มที่เลยตัวนี้ก็สามารถเปิดกระบะนะครับเปิดตรงนี้ออกมาได้นะครับเพื่อขนของนะครับตัวนี้จะสังเกตว่าช่วงล่างโปรของเรานะครับนี่เพลาลอยลูกปืนล้อใหญ่นะครับโปรบรรทุกหนักนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพาไล่รายละเอียดคร่าวๆนะครับกับการที่ มีอะไรติดตั้งไปในตัวนี้บ้างปิดจากฝั่งขวาก่อนนะฝั่งขวาก่อนนะครับโอเคไหมครับเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับเจ้าตัวช่วงล่างนะครับมาเริ่มจากตัวล้อก่อนเลยดีกว่านะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้น่าจะมองเห็นอยู่นะครับตัวนี้นะครับใช้ยางแบบมิชลินนะครับ225 75นะครับแล้วก็ R15 คือล้อขนาด15เป็นล้อกระทะผ่านะตัวนี้นะครับใช้ของยี่ห้อโปรนะสังเกตนะครับตัวนี้จะมียี่ห้อโปรตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับสวยๆเลยแล้วก็ยางรับน้ำหนักโดยเฉพาะนะต้องเป็นยางตัวไซส์นี้นะครับแล้วก็เป็นยางมิชลินนะครับจะยางมิชลินนี่เป็นยางที่มาตรฐานสูงมากๆและราคาก็ไม่ถูกด้วยราคาก็สมเหตุสมผลกับคุณภาพเขานั่นเองมาดูในส่วนของตัวล้อก่อนนะครับตัวล้อตัวนี้เขาจะรับน้ำหนักนะครับได้มากแล้วก็รับน้ำหนักกับเขาเรียกว่ามัน match กับตัวเพลาลอยนะครับที่ติดมานะครับเพลาลอยตัวนี้จะมีลูกปืนแบบทั้งหมด4ตลับนะครับ จะใส่ทั้งหมดนะครับข้างละ2ตลับนะครับลูกปืนใหญ่ด้วยนะครับของเจ้าตัวโปรนะครับซึ่งจะทำให้ตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ดีมากๆและในส่วนตัวของตัวนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดนิดนึงครับสีหรือการพ่นของเขาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างดูมีรายละเอียดที่ดีแล้วก็ตัวนี้จะมีการบอกด้วยว่า Big 4 คืออะไร Big นะครับ4ก็คือย่อมาจากตัวตลับแบริ่งก็คือลูกปืนนี่แหละนะครับตัวนี้ลูกปืนจะเป็นลูกปืนใหญ่ทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตลับก็คือเท่ากับแบ่งเป็น2ตลับล้อละ2ตลับนั่นเองในส่วนของตัว ABS นะครับตัวนี้ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วตัวนี้ที่สำคัญนะครับคือไฟหน้าปัดไม่โชว์ ABS ด้วยนะครับในบางเจ้าที่ผมเคยใช้งานมีไฟโชว์นะเลยยี่ห้อโปรนี่คือจัดการได้โปรสมชื่อจริงๆอ่ะเรามาดูของเรื่องยางเสร็จแล้วเรามาดูของตัวด้านพวก แหนบดีกว่าด้านหลังเป็นจุดสำคัญในการรับน้ำหนักของเขานะครับ อ่ะมาดูตัวนี้กัน นี่ครับ ในส่วนของตัวแหนบนะครับแหนบของตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวใหม่แล้วนะตัวนี้แหนบจะเป็นชุดใหม่ที่มีการปรับปรุงมาให้ดีกว่าเดิมแต่รับน้ำหนักนะครับได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับตามสเปคโรงงานวิศวะที่เขาออกแบบมาซึ่งเมื่อก่อนจะใช้แหนบทั้งหมดนะครับข้างละ8เส้นที่เสริมมาเห็นไหมครับตัวที่เสริมมาคือเป็นตัวที่ทาสีไว้นะครับมีทั้งหมด6ตัวแต่เมื่อก่อนนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นทั้งหมดข้างละ8ตัวนะครับก็เท่ากับว่า8แล้วก็บวกของเดิม5 8 5ก็เป็น13ตัวเลยซึ่งมันจะเยอะนะฮะแล้วก็ทีนี้ปัญหาคืออะไรเนี่ยตัวนี้สกีรองมันนะฮะตัวนี้มันจะต่ำมากนะครับต่ำลงมาเยอะเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้เวลาเราไปทางต่างระดับเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วนะครับทีนี้แต่ตัวนี้นะครับเริ่ม มีการพัฒนาขึ้นมาทำให้แหนบเนี่ยลดลงนะครับ ลดลงไป2แผ่นเลยทีเดียวใช้นะครับแหนบแบบ16มิลแล้วเมื่อกี้แหนบ12มิลใช่ไหมตัวนี้เขาใช้เป็นแหนบ16มิลนะครับซึ่งมีความหนากว่าเดิมและทำให้รับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมสิเพราะว่ามันใช้แหนบน้อยลงนะครับก็เหลือแค่ข้างละ6ตัวเท่านั้นเองนะครับทำให้ตัวนี้เห็นไหมระยะพื้นเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นกว่าตัวก่อนที่มันเคยต่ำลงมานะฮะแล้วมันมีปัญหาในการวิ่งพื้นต่างระดับแล้วไปติดนะครับวุ่นวายมากๆตอนนี้เนี่ยยกสูงขึ้นมากลายเป็นว่าทีเนี้ยขับแล้วรู้สึกสบายใจแล้วมันขับง่ายกว่าเดิมอะพูดง่ายๆนะครับมันรู้สึกขับผ่านอุปสรรคได้ง่ายกว่าเดิม แล้วตัวนี้นะครับอ่ะเรื่องของแหนบก็จาก 12 มิลเป็น 16 มิลใช้แค่ 6 แผ่น เมื่อก่อนใช้ 8 แผ่นนะจบนะ ตัวนี้ทาสีสวยมาให้เลยชัดเจนเลยนะครับ เรียงเป็นตับให้รู้เลยนับได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับมีตรงเตงนะครับ มีตรงเตงให้นะครับ มีตัว เนี่ยครับชุดสกีนะครับ ชุดรับแหนบมีอะไรครบหมดแล้วนะ เท่ากับตอนนี้แหนบมีทั้งหมด 6 7 8 9 10 11 มีทั้งหมด 11 ตัวฝั่งละนะ 11 ตัว และแบ่งเป็นโช้คนะครับ ตัวนี้โช้คของรุ่นโปรเนี่ย ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นฝั่งละ 2 ตัว ตัวเก่าถอดออกไปเลยนะครับ ตัวเดิมนะครับ มันไม่ได้สเปค ตัวนี้ต้องใช้สเปคที่ทางวิศวกรรมของร้านโปรเนี่ยเขาได้การทำการจัดการแล้วเอาโช้คเบอร์ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ2ตัวเลยไขว้1ตัวนะครับ แล้วก็เป็นโช้คแบบว่าตั้งเอียงเอียงนิดๆ1ตัว เป็นโช้คเบอร์ใหญ่เลย แล้วก็เป็นโช้คที่เอาไว้รับน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ยังได้ความนุ่มนวลแล้วก็รับน้ำหนักในการขับขี่ได้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมทั้ง2ชุดจะได้เหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง2ฝั่งนะครับ เท่ากับแหนบนะครับ ฝั่งละ 6 ตัวนะที่เพิ่มมานะครับ เป็นเพิ่มมาทั้งหมด 12 ตัวนะครับ รวมกันแล้วทั้งหมดเป็น 22 ตัวทั้งหมดแหนบ2ฝั่งนะครับ เป็น 22 ตัวถูกไหมล้อยางอะไหล่นะครับ ยังมีอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมให้นะฮะส่วนเพลาลอยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดซุ้มเพลาลอยใหม่เลยที่เปลี่ยนนะครับ ตัวเพลาลอยเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ใช้เพลาลอยที่ใหญ่นะครับ ต้องเป็นเพลาลอยที่ใหญ่รองรับน้ำหนักได้ ใช้เพลาเดิมมีสิทธิ์ขาดเอาได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับทำรองรับวิศวกรนะครับ มาเรียบร้อย ลงจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนแหนบจดทะเบียนเสริมตู้ทุกอย่างเราทำให้มีประกันภัยพ่วงท้ายถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็มันมีประกันนะครับอยู่ในตัวประกันภัยด้วยร่วมให้กับลูกค้าไป เพราะว่าตัวนี้ บางทีสินค้าเนี่ยนะครับผลแต่ละทีเนี่ยโอ้โหราคาหลักแสนก็มีนะครับ ก็ต้องมีการประกันราคาไว้ด้วย ส่วนตัวนี้ครับกระบะนะครับ เรามีการ ดามไว้ให้ด้วยนะครับ ดามไว้ให้เพื่อที่ว่าเราที่ทำเนี่ยเพราะว่าตัวกระบะเนี่ยมันมีโอกาสฉีกได้นะขนไปหนักๆนานๆนะครับ ตัวนี้มีการดามเหล็กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าป้องกันนะครับในอนาคตนะครับ ไม่ให้มันฉีกออกมานะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยที่รับอ่ะต้องบอกว่ามันโหดอยู่แล้วเวลาเรารับน้ำหนักกัน 3-4 ตันในนานบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็มีการป้องกันมาให้เรียบร้อยเลยสำหรับช่วงล่างชุดโปรนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปหานั่งทำติดตั้งให้วุ่นวาย แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งต่อทะเบียนจดทะเบียนใหม่ที่ขนส่งทุกอย่างเราทำให้หมดเลยนะครับ วันจดทะเบียนวันได้รับป้ายขาวลูกค้าก็มาเปลี่ยนก็จะมีสำเนาหน้าเล่มที่มีเขียนพวกเกี่ยวกับการจดทะเบียนแหนบการจดทะเบียนตู้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ อะไรที่มันต้องเสริมขึ้นมาเสริมตู้เสริมอะไรมาเสริมเพลาลอยเสริมอะไรจดพวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วก็มีการรับรองจากวิศวะ ตัวใบรับรองวิศวะเข้ามายุ่งด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยตัวนี้ตำรวจจับนะครับ มีปัญหาเลยนะ โดนปรับเลยนะครับอ่ะช่วงล่างก็จะสวยๆแบบนี้นะสีสันสวยงามมากผมชอบของโปรมากเลยนะครับ คือมันทำออกแบบมาแล้วแบบดูสินะครับมันดูแบบสดสีสดใสแล้วก็แบบเห็นชัดๆเลยแหนบนับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือนะครับดูเรียบร้อยดูงานเรียบร้อยดีสีเขาแบบดู racing ดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าจบนะครับกับการที่ ทำนะครับชุดช่วงล่างแบบนี้นะครับไปใช้งานของลูกค้าแล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์นะครับรับประกันไว้ให้อย่างนี้เลย ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะครับชุดฮาโลเจน Z Edition นะครับ นี่นะฮะมาดูทางฝั่งสว่างบ้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยล้อนะครับ สวยงามมากๆนะฮะนี่เห็นไหมไม่ต่ำเกินไปด้วยตัวแหนบที่มันอยู่เห็นไหมครับเวลามันไปเจอพวกถนนที่มันมีรอยต่อหรือพวกทางคอนกรีตที่เราต้องขึ้นถนนรอยต่อก็ทำให้เรายังขึ้นได้นะครับนี่ข้อดีของมันนะครับ ทำให้รถไม่ต่ำเกินไปอ่ะลองดูนะครับ ตู้สูง 1.8 เมตรอย่างนี้นะครับยังพอขึ้นห้างได้นะครับตัวนี้นะประมาณนี้เลยนะครับกับเจ้าตัวรถกระบะ Hilux Revo ที่ติดตั้งต่อตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างรับ 5 ตันของยี่ห้อโปรนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นที่ สนใจของกับลูกค้าหลายๆคนแน่นอนกับคนที่จะต้องเอาไปใช้งานขนของนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับว่าภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับแต่ขอพาดูฝั่งนั่งผู้โดยสารตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเบาะนะครับที่สำคัญเลยนี่เบาะมันจะเป็นแบบฉลุรูนะฮะระบายอากาศด้วยเป็นหนัง PVC นะครับซึ่งทำให้นุ่มกับการขับขี่แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายแน่นอนนะครับ ตัวนี้เปิดมานะครับก็สามารถพับเบาะแบบนี้ได้นะครับใส่ของได้บางอย่างด้านหลังนะฮะแล้วก็มีที่เก็บพวกแม่แรงพวกไอตัวน็อตขันนะครับแม่แรงอยู่ฝั่งนู้นนะอันนี้พวกไอตัวขันน็อตขันเอาล้ออะไรลงมาอ่ะโอเคตัวนี้ก็สามารถปรับอย่างนี้นะครับปรับเอนประมาณนี้ อึ๊บ อ่ะที่จากให้ดูฝั่งนี้เพราะอะไรเพราะมันมีตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่การใช้รถนะครับตัวนี้มันจะมีการแจ้งมานะครับว่าของเราเนี่ยต้องหมั่นเช็คสภาพล้อหลังนะครับต้องขันต้องย้ำต้องลงจระบีทุก 20,000 โลนะครับเขาขอให้มีการเข้าไป maintenance นะครับกับทางร้านนิดนึงนะครับแล้วมีตัวแทนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศไทยนะครับก็คุณใกล้ตรงไหนนะครับก็สามารถเข้าใกล้นั้นไม่ใช่ว่าออกรถจากภาคใต้มาอยู่ภาคเหนือคุณต้องวิ่งไปใต้ไม่ต้องนะครับตัวนี้เขาจะมีร้านตัวแทนนะครับรับทำใกล้บ้านคุณอยู่แล้วนะครับลองเช็คกับเขาได้เลยนะครับผมก็ใกล้ที่ไหนก็เข้าไป maintenance ที่นั่นนะครับทุก 20,000 โลนะเน้นย้ำทุก 20,000 กิโลนะครับ มีติดเตือนไว้ให้ด้วยดีมากๆเลยนะครับเป็นการเตือนลูกค้าไปในตัวนะครับแล้วก็เป็นการ ทำให้ลูกค้ามั่นใจด้วยในการบริการเบอร์โทรนะครับมีปัญหาการใช้งานเพลาลอยอะไรก็ตามนะครับสามารถโทรไปสอบถามเขาได้เลยนะครับดีมากๆอ่ะโอเค ไหนๆก็มาฝั่งนี้ละอ่ะดูฝั่งนี้หน่อยกระจกนะครับเป็นแบบกระจกไฟฟ้าอยู่แล้ว ตรงนี้นะครับเป็นแบบบุนุ่มนะครับเป็นแบบผ้าเนาะภายในก็จะเน้นสีดำๆนะครับสบายๆนะครับตัวนี้ก็เน้นแบบธรรมดาเนาะราคารถก็ไม่ได้แรงไม่ได้แพงอะไรมาก นะครับตัวนี้เปิดมานะครับไม่มีไอตัวเป่าลมเป่าความเย็นเข้ามานะครับตัวนี้จะมีแต่ใส่ของ <laughs> นะส่วนตัวนี้นะครับก็สามารถใส่นะครับพวกตัวนี้ได้นะครับนี่นะครับอันนี้เสาอากาศนะครับยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวต้องหาคนมือยาวๆรวมเข้าไปใส่นะครับเพราะว่าเพิ่งเบิกมาอันนี้ก็เป็นเล่มคู่มือรถนะครับก็มีคู่มือนะครับใช้งานของตัวหน้าจอและตัวรถนะครับ ส่วนตัวนี้ใบสติกเกอร์ Eco นะครับตัวนี้ก็จะมีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับใบสติกเกอร์ Eco อยู่นี้เลยนะฮะตัวนี้ เห็นไหมจะบอกเลยประหยัดน้ำมันรวม 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ราคานะครับ 602,000 บาทนะครับในตัวรุ่นสีขาวนะถ้าเป็นรุ่นสีบรอนซ์เงินหรือเทาดำจะอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับเนี่ยเห็นไหมมีสเปคบอกมีนู่นนั่นนี่นะครับใบ Eco สติกเกอร์ลูกค้าได้เก็บไว้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถดูได้นะครับว่าตัวรถมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างติดตั้งจากโรงงานนะครับตัวรถมาเพียวๆก็มีแค่ผ้ายางนะไม่มีอะไรเลยนะครับจะมีแค่ผ้ายางชุดเดียวนะครับสองฝั่งนี้นอกนั้นก็ต้องมาติดตั้งต้องไปใช้งบของทางโชว์รูมเขาหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคตัวนี้นะครับก็ มาดูนะครับภายในรายละเอียดกันเดี๋ยวผมพาไปนั่งฝั่งนู้นร้อนแล้วนะฝั่งนี้เริ่มร้อนแล้วไปเปิดสตาร์ทดีกว่ามาเรามาดูฝั่งคนขับกันดีกว่า ตัวนี้ มีเหมือนกันนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ป้องกันการหนีบฝั่งคนขับอยู่แล้วแล้วก็คนนั่งด้านซ้ายนะครับก็เป็นแบบ manual นะครับกดขึ้นลงจุดสุดตัวนี้ตัวห้ามกระจกนะครับถ้าอยู่ขึ้นมาแบบนี้นะครับมีสีส้มๆนี้นั่นคือยังไม่ได้ล็อกแต่ตัวนี้ล็อกด้านซ้ายไปแล้วนะครับด้านฝั่งเรายังจะเปิดได้อยู่ตัวนี้ล็อกกับ unlock รถล็อกให้เองอัตโนมัติเมื่อวิ่งถึง15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตัวนี้จะมีกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับไม่ต้องไปนั่งปรับหมุนมือนะครับก็เราหมุนด้วยตัวระบบไฟฟ้าในรถได้เลย เบาะก็สามารถปรับอิงพิงเอนได้แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับเลื่อนเบาะได้ปกติเนาะ ดูด้วยกันครับตัวนี้ก็จะมี ตัวแม่แรงนะครับอยู่ตรงนี้ แม่แรงอยู่ฝั่งนี้นะ ขึ้นมาดูข้างบนดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับให้2ดอกนะแต่ตัวนี้เป็นกุญแจสำรองนะครับเดี๋ยววันที่ผมส่งมอบพรุ่งนี้ผมต้องเอากุญแจตัวจริง2ดอกไปเป็นแจ็คไนคีเหมือนตัวทั่วไปนั่นแหละส่วนตัวนี้นะครับสามารถเปิดนะครับช่องใส่ แก้วน้ำนะครับกาแฟที่คุณรักทั้งหลายนะครับก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่างๆมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ตัวรถนะครับก็ปกติเลยนะครับมี พวงมาลัยที่เป็นแบบยูดีเทนและไม่มีอะไรเลยล้นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถดูนะครับว่าตัวรถนั้น มีอะไรยังไงบ้าง นะครับตัวนี้เดี๋ยวผม เปิดแอร์ก่อนนะโอ้โหอากาศร้อนมากเลยวันนี้ นี่นะฮะตัวนี้หน้าปัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบธรรมดาเนาะ <laughs> นะครับสีดำๆไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับแล้วก็มีบอกนะครับ odometer วิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็มี trip A trip B นะครับสามารถกดนะครับเปลี่ยน trip A trip B แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับกลับมาตรงนี้นะครับส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเปิดปิดปกติตัวนี้ก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนปกตินะครับ ภายในรถนะครับคุณสามารถใช้นะครับApple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับ ซึ่งรถสมัยนี้นะเวลาเราขับนะครับ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เชื่อมต่อ แล้วก็หน้าจอมันก็จะขึ้นโชว์แบบทำงานขับไปหาลูกค้าในสบายเลยนะครับ สามารถเอาใส่ Android Auto หรือ Apple CarPlay ต่อสาย USB ตรงนี้ได้เลยนะ ต่อเข้าไปปุ๊บแล้วคุณก็เล่น Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้เลย คุณก็สามารถดู GPS ผ่านตรงนี้ได้เสียงลำโพงออกรับสายบลูทูธบางสายจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งดีมากๆนะครับผม ส่วนไมค์ก็อยู่ตรงนี้นะ เราไม่ต้องตะโกนพูดเบาๆมันก็ขึ้นไปนะครับ สามารถปรับเสียงดังปรับอะไรได้ มีไฟให้นะ ไฟแมปไฟอะไรให้ได้ปกติเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ส่วนตัวนี้ก็ที่ใส่กล่องใส่แว่นนะครับ อ่ะรถก็จะประมาณนี้แหละ เกียร์นี่เป็น 6 สปีดแล้วนะอัตราทดที่มากขึ้นก็ดี เวลาวิ่งทางไกลโคตรประหยัดเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะสามารถใช้รอบที่ต่ำได้นะ เวลาที่คุณวิ่งความเร็วเกิน100ขึ้นไป รอบมันก็จะไปอยู่ต่ำก็ทำให้คุณประหยัดน้ำมันครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นตัว 5 สปีดอยู่เลยนะ เพิ่งปรับเปลี่ยนเป็น 6 สปีดได้ไม่นานนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ตัวนี้เบรกมือเป็นแบบคันเบรกมืออย่างนี้นะครับ ที่บอกว่าตัวนี้ก็ใช้เบรกมือได้ปกติเลย แล้วก็สามารถปรับตั้งเบรกมือได้จากฝั่งด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะ add รูปไปให้นะครับ ที่เป็นตัวรูปไขควงบวกลบนะครับ สามารถปรับขันซ้ายหรือขวานะครับ เพื่อให้ระยะเบรกมือบางทีมันฟรีเนาะเราก็เอาดึงขึ้นมาเลยนะครับหรือไอ้เราก็ไปขันเอานะครับ เพื่อให้มันได้ระยะที่เราต้องการ มีนาฬิกาตรงนี้นะ โอเค รถมันก็จะประมาณนี้แหละ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดขับสนุกอยู่แล้วนะครับ ก็ขับรถพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ากระจกหลังมองไม่เห็นแล้วนะ กระจกหลังมองไม่เห็นแล้ว อันนี้ผมติดกล้อง Full HD อย่างดีให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดไปไม่ต้องกลัวหล่น ไม่ต้องกลัวไปติดฟิล์มลอกฟิล์มออกมา เพราะว่าผมติดกับก้านกระจกให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งอย่างดีเลยนะครับ ก็มันซ่อนเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาชมเดินรอบอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้ Z Edition 2.8 Entry นะครับ เกียร์ธรรมดาเห็นไหมไฟ อันนี้ไฟเบรก นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ติดนะ ติดนะไฟประมาณนี้ ครับ อยู่ช่วงล่างนะครับ โอ้โหก้มลงไปแล้วหล่อเลย ก้มลงไปแล้วหล่อเลย อ่ะ เดี๋ยวซูมดูหน่อยโอ้โห เท่มากเลยนะครับ เท่มากเลย นี่ครับ ตู้ก็จะประมาณนี้ อลูมิเนียมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ถ้าชอบนะครับก็สามารถนะครับ ติดต่ออู๋ Forward มาได้เลยนะ เดี๋ยวพาจัดรถแบบทรงหล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถอยากจะใส่แม็กเพิ่ม อยากจะทำอะไรแต่งหล่ออะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันนะครับ เราก็พาลูกค้าออกได้ทุกความต้องการ โอเค วันนี้อู๋ Forward คงต้องลาแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ